สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันเสาร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเลยก็ลองพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ ยี่สิบห้า ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ใจให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง และ หก นะคะ มา หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก นะคะ ทุกคนวันนี้มาเต็มๆนะคะ ทุกคนมาเลขเด่นประจำวันเลยนะคะ ทุกคนมาคู่ หนึ่ง หก หก หนึ่ง นะคะ ทุกคนค่ะบางท่านก็บอกว่าไม่ได้นะคะ ตามแต่ หก เจ็ด เจ็ด หก นะคะ เอาใหม่นะคะ ลุ้นใหม่กันวันหลังนะคะ แต่ว่าลุ้นเบาๆนะคะ ทุกคนใจไม่สนับสนุนให้ลุ้นเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ ปัจจัยเป็นของท่านเอง เวลาหลุดมาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เงินมันหายากเนาะจ้า ก่อนมาดูวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่ สี่ และ ห้า นะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเข่ามีหลุดทุกเมื่อเด้อจ้าเด้อพี่น้องมัก พี่น้องก็สามารถตามใจได้ พี่น้องบ่มัก พี่น้องผ่านได้เด้อจ้าแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮากะมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะสี่นะคะ ทุกคนมาดูค่ะ ได้อะไรบ้าง มี สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สอง ห้านะคะทุกคน ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ค่ะทุกท่าน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ห้าสี่สี่ห้า คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะขอหนึ่งคู่ใจมักเมื่อนี้สองสี่สี่สองนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เด้อจ้าเด้อมักคู่ใดพี่น้องอย่าลืม ไปเราก็กลับน้ำเด้อจ้า ทีนี้นะคะทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสอง เจ็ดกับสองนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันบางคู่ใจก็ได้จับให้บางคู่ก็ไม่ได้จับให้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นแยกอยู่ที่สี่และห้าเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็น สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ใจไม่ได้จับให้ สี่สองสองสี่ใจจับให้อยู่นะคะห้าค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองสองห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าใจจับให้อยู่ห้าสองสองห้าไม่ได้จับให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะคะทุกท่านก็แล้วแต่ความชอบนะคะใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ สำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ